New City 2023 สปอร์ตโฉบเฉี่ยวมาก ออปชันที่มันเพิ่มขึ้นมาหรือกับราคามันว้าวมากเลยเนี่ย สวัสดีครับคุโยนะครับ เปิดตัวกันไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ New City 2023 ก็จะมี 3 รุ่นย่อยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนออปชันต่างๆ ให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ออปชันที่มันเพิ่มขึ้นมาหรือกับราคาคุ้มค่ามากๆ กันชนหน้าออกแบบใหม่ ให้ดูสปอร์ตขึ้น กันชนหลังเขาดีไซน์ออกมาใหม่ แล้วก็ในรุ่นเกรด RS เพิ่มสเกิร์ตด้านข้างเพิ่มขึ้นมา ล้ออลลอย 16 นิ้ว ดีไซน์ใหม่ ภายในตกแต่งสีดำแล้วก็มีสี two-tone ที่เป็นสีแดงเมทัลลิก ให้ดูสปอร์ตขึ้น เครื่องเสียงเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย Honda Sensing ที่มีมาให้ทุกรุ่นนะครับ ป้องกันการชนด้านหน้านะครับ ดึงรถป้องกันรถออกนอกเลน แล้วก็กลับเข้าเลนเมื่อรถออกนอกเลน โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ เตือนเมื่อรถคันด้านหน้าเคลื่อนตัวออก Auto High Beam ปรับไฟสูงอัตโนมัติ Walk Away Auto Lock ใส่มาให้ทุกเกรดรุ่น ปิดประตู ดับเครื่องยนต์ถือกุญแจออกห่างจากตัวรถ รถจะล็อกให้อัตโนมัติเลย อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ Remote Engine Start นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ แอร์เปิดเย็นสบาย ราคาเริ่มต้น 629,000 บาท สิ่งที่เขาใส่เข้ามาความคุ้มค่าเนี่ยมากกว่าเงินที่เราจ่ายเพิ่มเข้าไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับ รุ่นเทอร์โบผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,900 หรือว่าเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.09 ฟรีประกันภัยให้เลย โปรโมชั่นของแถมอื่นๆมากมาย เรามีรถพร้อมส่งมอบนะครับ ช่องทางการติดต่อด้านล่าง LINE @ฮอนด้านนท์ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ